เออนี่พี่บิ๊ก เดี๋ยวอีก2 วันเนี่ยแม่ตองจะมาอยู่ที่นี่สักพักหนึ่งนะ
อะไรกันอะตอง บ้านเราหลังเล็กนิดเดียวเนี่ยจะอยู่กันยังไง
งั้นพี่ก็ไปคุยกับแม่พี่สิว่าให้แม่พี่กลับไปอยู่ที่บ้านต่างจังหวัดก่อน
พี่จะทำแบบนั้นได้ยังไงอะตอง พี่ถามตองหน่อยเถอะ นี่แม่ตองเขาจะมาอยู่ที่บ้านเราทำไมอะรอบก่อนบอกจะมาอยู่แป๊บเดียวแต่ล่ออยู่ไปตั้ง2 ปีและนี่เขาเพิ่งกลับไปเองอะจะมาใหม่อีกแล้วเหรอตอง
2 ปีแล้วมันยังไงอะพี่บิ๊ก แต่ก็ช่างมันเถอะ ยังไงพี่ก็ต้องไปคุยกับแม่พี่เรื่องนี้ แม่พี่เนี่ยจะได้ไม่มารบกวนแม่ตอง
ตองไม่เข้าใจอะไรเลยอะแล้วอีกอย่างอะบ้านที่ต่างจังหวัดของแม่พี่ก็กำลังซ่อมอยู่ด้วยเขาจะไปอยู่ที่ไหนพี่ถามหน่อยและตอนนี้แม่พี่มาอยู่ได้ไม่ถึงครึ่งเดือนเลยด้วยซ้ำ
ก็ให้ไปอยู่บ้านต่างจังหวัดนั่นแหละ คนอื่นเขายังอยู่กันได้เลยพี่ไม่ต้องพูดมากรีบไปคุยกับแม่เถอะ
โอ้ย แม่ครับ ผมมีอะไรอยากจะขอแม่หน่อยอะครับ พอดีว่าแม่ของตองเขาจะขอมาอยู่ที่บ้านหลังนี้สักพักและผมรู้สึกว่าบ้านหลังนี้มันก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมาก ยังไงผมอยากจะขอให้แม่กลับบ้านที่ต่างจังหวัดก่อนได้ไหมครับ ถ้าแม่ตองเขากลับไปเมื่อไหร่เนี่ยผมจะรีบบอกให้แม่กลับมาทันทีเลยนะครับนะแม่
บิ๊ก แม่ก็แก่แล้วนะ บ้านที่ต่างจังหวัดมันก็เก่าแล้วตอนนี้กำลังซ่อมอยู่นะลูก
เออ ผมเข้าใจนะครับแม่แต่ว่าบ้านหลังเนี้ยตองเขาเป็นคนจัดการทุกสิ่งทุกอย่างหมดเลยครับผมขัดใจอะไรเขาไม่ได้เลยอะ ยังไงผมขอให้แม่กลับไปก่อนนะครับผมขอนะแม่นะ
แม่แก่แล้วแม่ไม่มีประโยชน์แล้วใช่ไหม เอาเถอะเดี๋ยวแม่จะกลับไปอยู่บ้านนอกเอง เลี้ยงลูกชายมาเองกับมือแท้ๆ แต่ลูกชาย กลับมองว่าเราเป็นคนอื่น
ค่ะแม่
ฮัลโหล มาย นี่แม่เองนะลูก มาย บ้านที่ต่างจังหวัดของแม่ซ่อมอยู่ แม่ขอไปอยู่กับมายสักพักหนึ่งได้ไหมลูก และถ้าซ่อมเสร็จแล้ว แม่จะรีบกลับเลยลูก
แม่จะมาอยู่กับมายเหรอคะ ดีเลยค่ะ มาอยู่นานๆได้เลยนะคะแม่ บ้านมายเนี่ยใกล้บ้านพี่บิ๊กมากเลยนะคะ ถ้าเกิดแม่มาแล้วแม่คิดถึงพี่บิ๊กอะมายพาแม่ไปหาพี่บิ๊กได้สบายเลย เออว่าแต่แม่จะมาวันไหนอะคะ เดี๋ยวมายไปรับแม่ที่บ้านต่างจังหวัดเองค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกลูก ถ้ามายให้แม่อยู่ แม่จะรีบนั่งรถไปตอนนี้เลย และถ้าใกล้ถึงแล้ว แม่จะรีบโทรหามายเลยนะลูก
เอางั้นเหรอคะแม่ ก็ได้ค่ะ งั้นแม่ก็นั่งรถดีๆเดินทางปลอดภัยนะคะ เดี๋ยวมายไปรอแม่ที่บ้านค่ะ
จ้ะ จ้ะลูก
สวัสดีครับแม่ เป็นไงบ้างครับ สบายดีไหมครับ ผมกับตองเนี่ยคิดถึงแม่มากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราสองคนจะไปรับแม่กลับมาอยู่ด้วยกันนะครับ
ไม่ต้องมารับแม่หรอก แม่ไม่ได้อยู่บ้านต่างจังหวัด
เอ้าแม่หมายความว่ายังไงครับ ถ้าแม่ไม่อยู่ที่บ้านต่างจังหวัด แล้วแม่จะอยู่ไหนอะ
แม่ไม่ได้อยู่ที่บ้านต่างจังหวัดหรอกนะ ป่านเนี้ยถ้าแม่อยู่ที่นั่น แม่คงตายไปแล้วแหละ และเนี่ยจู่ๆทำไมแกถึงโทรมาหาแม่ได้ แม่ก็คิดว่าแกลืมแม่คนนี้ไปแล้วซะอีก
นี่แม่ครับ ผมจะลืมแม่ได้ยังไงล่ะครับ ก็ผมคิดถึงครับเลยโทรมาหา เออ ว่าแต่ผมได้ข่าวมาว่าแม่ขายบ้านที่ต่างจังหวัดได้ตั้ง5 ล้านเลยไม่ใช่เหรอครับ เรื่องจริงไหมครับแม่
ใช่ มันคือเรื่องจริง และลูกจะทำไม
แม่ ผมก็เป็นลูกของแม่คนนึงทำไมแม่ไม่คิดจะบอกเรื่องนี้กับผมเลยล่ะครับ เรื่องส่วนแบ่งกับแม่มันยังไงครับ
บ้านหลังนั้นแม่เป็นคนสร้างเอง และมันเกี่ยวอะไรกับลูกด้วยล่ะ ลูกไม่มีสิทธิ์มาเรียกร้องด้วยซ้ำ เงินที่แม่ได้มา แม่ก็เอาไปซื้อบ้านใหม่ ในราคา4.5 ล้านและเหลืออีก500,000แม่ก็จะเก็บไว้ใช้ตอนแก่ แม่ก็จะได้ไม่ต้องรบกวนคนอื่น
เออนี่แม่ ทำไมผมจะไม่มีสิทธิ์อ่ะ แม่ทำอย่างนั้นไม่ได้นะครับ ผมก็เป็นลูกแท้ๆของแม่คนนึงอ่ะ เงินที่ขายบ้านหลังนั้นได้มันก็ต้องเป็นของผมส่วนหนึ่งนี่แม่
ตอนแรกอ่ะแม่ก็กะจะให้แกอยู่หรอก ตอนที่ฉันไปอยู่บ้านแก ฉันก็เห็นแกมีเงินนี่ แกคงไม่ขาดเหลืออะไร แถมลูกเป็นคนบอกเอง ว่าแม่อยู่บ้านลูกเกะกะ และลูกก็ไล่แม่ออกจากบ้านเอง แม่ยังไม่กล้าโทรไปหามายเลย แม่อายมายว่าลูกชายของแม่แท้ๆไล่แม่ตัวเองออกจากบ้าน และมาตอนเนี้ย ลูกจะมาพูดถึงเรื่องเงินกับแม่อีกทำไมอีกล่ะ
นี่แม่ครับ แม่พูดอะไรกันน่ะ เงินตั้ง5 ล้าน แม่เหลืออยู่แค่500,000เนี่ยนะ แล้วอีกอย่างเนี่ยแม่ชอบบอกว่าผมกับตองเงินเยอะเนี่ย เราสองคนแทบไม่มีเลยครับแม่แทบไม่มีเงินเก็บเลยเพราะว่าต้องผ่อนบ้านอีกผ่อนรถอีกเราสองคนเนี่ยก็เป็นแค่พนักงานบริษัทธรรมดาธรรมดาคนนึงอะแล้วอีกอย่างเนี่ยไม่ใช่ว่าเราไม่อยากให้แม่อยู่ด้วยนะครับแต่บ้านเนี่ยมันเล็กจริงๆแม่มันอยู่ไม่พอครับ
ใช่ บ้านของแกหลังเล็ก แต่แกกลับให้แม่ของตองอยู่ได้ แต่แกกลับไล่แม่แท้ๆของตัวเองออกจากบ้าน งั้นแม่ก็จะไม่รบกวนแกอีกต่อไป แกเอาเวลาที่เหลือไปดูแลแม่ของตองเถอะ แกไม่ต้องมาสนใจแม่คนนี้อีกแล้ว
แม่ทำไมแม่พูดแบบนี้อ่ะแม่อย่าทำให้พวกผมดูเป็นคนไม่ดีเลยครับที่ปล่อยให้แม่ไว้อยู่ลำพังแบบนั้นน่ะเอาจริงๆเนี่ยเราสองคนก็ทนไม่ได้หรอกนะครับที่ต้องเห็นแม่อยู่โดดเดี่ยวแบบนั้นน่ะแล้วอีกอย่างเนี่ยแม่ก็ขายบ้านหลังนั้นไปแล้วไม่ใช่เหรอครับแม่ก็คงลำบากเหมือนกันแม่ก็มาอยู่กับผมสิครับเดี๋ยวผมกับตองเนี่ยจะดูแลแม่เองนะ
แกแน่ใจเหรอว่าแกจะเลี้ยงแม่จนแก่
ใช่สิครับแม่ แล้วบ้านหลังนั้นน่ะแม่ก็ขายมันทิ้งไปเลยนะครับมาอยู่กับพวกเราสองคนเราจะดูแลแม่เป็นอย่างดีเลยนะแม่
นี่แกคิดจริงๆเหรอว่าแม่จะกลับไปอยู่กับแกจริงๆพอแกรู้ว่าแม่มีเงินแกก็รีบติดต่อแม่มาเลย ทั้งๆที่4 ปีแกไม่เคยติดต่อแม่มาเลยสักครั้ง ตอนเนี้ยแม่อยู่ไหนแกไม่ต้องรู้หรอกและเงินที่แม่มีอยู่ แม่ก็จะบริจาคให้เด็กยากไร้ไปให้หมด แม้แต่บาทเดียวเงินของแม่ลูกก็จะไม่ได้มัน
นี่แม่แม่ครับแม่ใจเย็นๆก่อนนะแม่จะทำแบบนั้นไม่ได้นะครับคือถ้าแม่ไม่เอาเงินให้ผมอ่ะผมต้องโดนฆ่าตายแน่ๆเลยอะแม่เงินค่าบ้านค่ารถผมค้างเขาตั้ง3 งวดนะแม่แล้วอีกอย่างผมก็ไปกู้หนี้นอกระบบมาอีกผมไม่มีเงินใช้หนี้ครับแม่ไอ้หมวกกันน็อกมันก็จะมาขู่ฆ่าผมทุกวันเลยอะแม่แม่ช่วยผมหน่อยนะครับผมขอร้องครั้งเดียวแม่ผมยืมก่อนก็ได้ถ้าผมมีนะผมจะรีบเอามาคืนแม่ทุกบาททุกสตางค์เลยนะครับแม่ไม่ต้องห่วงแม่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 ครับแม่ โถ่ยอะไรวะเนี่ย อะไรวะ
คนเป็นแม่เลี้ยงลูกได้แต่ตัว แต่เรื่องจิตใจและเวรกรรมต้องให้เขาเรียนรู้ด้วยตัวเอง